รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, four.
สวัสดีครับคิดดีวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมนั้นมารับชมเรื่องราวของสถานศึกษาแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งสถานศึกษาแห่งนี้นะครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของทั้งวิชาการแล้วก็เรื่องของการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อเสริมสร้างความเป็นเลิศด้านวิชาการรวมถึงการสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆนะครับให้มีมาตรฐานตามหลักสากลบนพื้นฐานของความเป็นไทยครับซึ่งสถานศึกษาแห่งนี้นะครับก็คือโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับเรื่องราวของโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นแห่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะครับท่านผอ.ประจวบศิริภักดิ์ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับผม
ท่านผอ.ครับอยากสอบถามครับเกี่ยวกับการจัดการศึกษาภายในโรงเรียนนะครับเรามีการแบ่งหลักสูตรการเรียนการสอนยังไงครับมีกี่หลักสูตรครับ
ครับ ก็สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่เคารพครับโรงเรียนขอนแก่นเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับ มีนักเรียน
ครับ
3,394 คน
ครับผม
มีบุคลากรข้าราชการครูทางการศึกษาทั้งหมดนะครับ222 คน
ครับ
แล้วก็เรามีการจัดการเรียนการสอนอยู่2ระดับก็คือ
อืม
ปฐมวัยแล้วก็ประถมศึกษา
ครับ
นะครับทีนี้ในการจัดหลักสูตรนั้นนะครับเรามี การจัดการเรียนการสอนทั้งห้องเรียนปกติ
อืมครับผม
และก็ห้องเรียนพิเศษครับ
ครับ
ในส่วนห้องเรียนพิเศษนั้นเราก็มีส่วนปฐมวัยนั้นเขาเรียกว่าห้องเรียนเขาเรียกว่าห้องเรียนมอนเตสซอรี่ภาษาจีน
อ๋อครับ
นะครับ ในส่วนป .1 นั้นนะครับป .1 ถึงป .6 เนี่ยนะครับก็จะมีห้องเรียน English Program
อืมครับผม
Chinese Program
ครับ
นะครับแล้วก็ วิทยาการคำนวณ
ครับ
นะครับ แล้วก็มาป .3 ป .4 ก็จะมีห้องเรียน gifted นะครับถือว่าเป็นห้องเรียนพิเศษ
ครับ ครับผม
ในส่วนที่เรียนนั้นเขาเรียกว่าห้องเรียน Thai class นะครับเป็นห้องเรียน
ครับ
World Class Standard นะครับเป็นห้องเรียนปกติครับ
อืม ครับผม
แล้วก็จะจัดการเรียนการสอนประมาณนี้ครับ
พูดถึงในนักเรียนในระดับชั้น EP เนี่ยเรามีตั้งแต่อนุบาลเลยไหมครับ
EP มีเฉพาะปตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 ครับ
อ๋อตั้งแต่ป .1 ขึ้นไปอ๋อ
ถึงป .6 ครับผม ครับอนุบาลเราจะมีมอนเตสซอรี่ครับแต่ภาษาจีนครับผม
อืมเป็นมอนเตแทนครับผม
ส่วน gifted จะมีตั้งแต่ป .3 ขึ้นไปครับ
อ๋อ ครับแล้วพูดถึงมาตรฐาน IQA Award อะครับกับทางโรงเรียนเรามีมาตรฐานเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของ IQA Award นะครับ
ครับผม
โรงเรียนเรานั้นแล้วก็เรื่องโครงการนะครับเป็นโรงเรียนต้นแบบในเรื่องของ IQA Award ร่วมกับ มหาวิทยาลัยมหิดล
อาครับ
นะครับแล้วก็อยู่กับเมื่อวานนี้ก็ได้ ประสานงานกับทางท่านอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหิดล
อืมครับผม
เกี่ยวกับการเขาเรียกการวิพากษ์แล้วก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ
อา
IQA Award
ครับ
ในเรื่องของคุณภาพการศึกษา
อืม
ใน3ด้านด้านแรกคือด้านคุณภาพผู้เรียน
ครับ
ด้านที่2คือด้านคุณภาพของการจัดการเรียนการสอน
อาครับผม
และด้านที่3คือด้านการบริหาร
ครับ
นะครับก็มาสู่กระบวนการของ PA
อืมครับผม
นะครับ ประเด็นที่ท้าทาย
ครับ
ประเด็นปัญหานำมาเป็นประเด็นที่ท้าทาย
อา ครับผม
ในการพัฒนาผู้เรียนในการพัฒนาครู
อ๋อครับผม
นะครับในของการพัฒนาของ IQA Award ของเราครับ
อาครับผม
นะครับ
ครับแล้วเรามีการพัฒนาคุณครูพัฒนาบุคลากรของเรายังไงบ้างครับ
ในเรื่องของการพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาของเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อาครับ
อย่างแรกก็คือพัฒนาโรงเรียนก่อน
ครับผม
นะครับระดับสายชั้นมีการประชุมอบรมสัมมนาแล้วก็การศึกษานะครับตามหลักสูตรต่างๆที่ทางหน่วยงานต้นสังกัด
อืม ครับ
นะครับให้ ลงแล้วก็ให้ ครูสนใจนะครับ
อาครับ
เพื่อ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับบุคลากรทางการศึกษากับโรงเรียนอื่น
อา อา
อันที่สองก็คือเชิญบุคลากรภายนอก
อืม
นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ การจัดการเรียนการสอน
ครับผม
เทคนิควิธีการ
ครับ
มาจะให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพของตัวเอง
อาครับผม
มาให้ความรู้เกี่ยวกับการวินัยและการรักษาวินัย
ครับผม
นะครับการปฏิบัติตนต่างๆในการทำงานแล้วก็การให้
อา ครับผม
เกี่ยวกับการส่งเสริมการศึกษาต่อ
ครับ
นะครับข้าราชการครูเรานั้นนะผมก็ส่งเสริมให้ศึกษาต่อระดับปริญญาโท
อืมครับ
แล้วก็ปริญญาเอกนะครับ
อืม
ในหลายคนด้วยกันนะครับในช่วงนี้ครับ
ครับผม แล้วเรามีการนำเอาเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมเนี่ยมาปรับใช้กับทางการศึกษายังไงบ้างครับ
นวัตกรรมที่เราใช้เนี่ยนะครับหลากหลายด้วยกันแต่ อนุบาลขอนแก่นเนี่ย
อืม
เรียกใช้นวัตกรรมแบบง่ายๆก็คือโดยทั่วไปแล้วเราใช้
อาครับ
Active Learning
อืม
คำว่า Active Learning คือการยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ
อืม
ให้ผู้เรียนนี้กระบวนการคิด
ครับ
ครูเป็นผู้คอยดูแลสังเกตการณ์นะครับส่วนมากเนี่ยเด็กจะเป็นผู้คิดค้นกระบวนการต่างๆแล้วก็ครูเป็นผู้คอยเสริมนะครับคอยชี้แนะนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการเรียนรู้ระหว่างครูและเรียนรู้ไปพร้อมกัน
อืม อ๋อ ครับ อาครับ
นะครับ Active Learning ก็ลักษณะนี้
ก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยเขาได้ร่วมคิด
นะครับ ร่วมคิดครับร่วมกัน
ร่วมออกแบบในการเรียนครับ
ครับครับใช่ครับ
ก็เป็นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ผ่านกระบวนการปฏิบัติจริง
อ
นะครับมากืกว่านะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ
ม ครับผม
Active Learning ของเรา
อ๋อครับผมแล้วเรามีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆหรือว่าบุคคลภายนอกยังไงบ้างครับ
การสร้างเครือข่ายนี้นะครับเรามีเครือข่ายของเราเนี่ยคือมีคณะกรรมการ
อา
สถานศึกษาที่เข้มแข็งเครือข่ายที่สองก็คือเครือข่ายผู้ปกครองเครือข่ายผู้ปกครองนี้เนี่ยไล่ตั้งแต่เครือข่ายผู้ปกครองในห้องเรียน
ครับผม ครับผม อาครับ
ในสายชั้น นะครับในสายชั้นในห้องเรียนก็มาสายชั้น
อา ครับผม
เสร็จแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ชมรมผู้ปกครอง
อ๋อครับผมอืม
นะครับระดับโรงเรียนนะครับเราจะไม่ใช้คำว่าสมาคม
ครับผม
เราใช้คำว่าชมรมผู้ปกครองนะครับซึ่งจะมีตัวแทนจากผู้ปกครองของห้องเรียนต่างๆนะครับ
ครับ อาครับ
แล้วก็มาเป็นห้องเรียนสายชั้นตัวแทนผู้ปกครองสายชั้น
อา ครับผม
แล้วก็มาเป็นในนามชมรมผู้ปกครองของโรงเรียน
อืมครับผม
นะครับเพื่อมาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการจัดการศึกษา
อืม อาครับผม
ในเรื่องการพัฒนาโรงเรียน
อืมครับผม
นะครับประมาณนี้ครับในการเครือข่ายผู้ปกครองแล้วก็เครือข่ายองค์กรต่างๆนะครับทางด้านตำรวจ
ครับผม อืม อืมครับผม
ลักษณะนี้ทางด้าน สาธารณสุขนะครับ
อาครับผม
หลายเครือข่ายด้วยกันครับที่มามีส่วนร่วมในการส่งเสริมช่วยเหลือพวกเรา
อืม อืม
นะครับ
ครับผมพูดถึงสาธารณสุขไปแล้วเราอยากทราบว่าด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยของเด็กๆภายในโรงเรียนเนี่ยเรามีมาตรฐานหรือว่ามีการวางแผนยังไงบ้างครับ
โอ้ครับในเรื่องความปลอดภัยนี้เนี่ยเราเรียกว่ามาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมาก
อืมครับผม
โดยเฉพาะสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับเรื่องของความปลอดภัยนี้เนี่ยเราก็มีแผนนะครับหนึ่งการป้องกัน นะครับมีมาตรการการป้องกัน
ครับผม อา
นะครับสองนอกจากการป้องกันแล้วเนี่ย เราก็มีการรักษา
ครับ
แก้ไขปัญหาในขณะเกิดเหตุ
อืม ครับผม
นะครับและประการที่สามเราก็มีการเยียวยา
ครับ
และประการสุดท้ายเนี่ยก็ติดตามแก้ไข
อืม
ติดตามว่ากระบวนการนั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม
เพื่อให้กำลังขวัญและกำลังใจของเขา
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มี safety zone
ครับผม
นะครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในทุกด้าน
อาครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของด้านร่างกาย
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดทุกวันนี้นะครับที่มันเผยแพร่เข้ามาในโรงเรียนเยาวชนของเราเนี่ยต้อง
ครับอืมใช่ๆครับผอ ครับ
โดยเฉพาะลูกๆของเราเนี่ยเป็นเด็กประถมศึกษาเนี่ย
อืม อืม
อย่างน้อยเขาต้องได้รับรู้ว่าอันนี้คืออันตราย
อาอา
นะครับในเรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของร่างกายก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ด้วยอยู่ใน ชุมชนเมือง
อืมครับ
ถนนหนทางรถลาก็เยอะในจากนี้ก็
อา ครับผม
มีตำรวจจราจรแล้วก็ให้ ฝึกความเป็นระเบียบวินัย
ครับผม
นะครับแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับในการใช้รถใช้ถนน
อืม ครับ
นะครับฝึกการรอคอย
ครับผม
ให้ลูกๆนะครับและที่สำคัญนะครับ สิ่งที่ลูกๆที่จะให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยคือให้ลูกๆเนี่ย
ครับ
ฝึกให้ติดเป็นนิสัยเลย
อืมคืออะไรครับ
นะครับเขาจะได้นำต่อไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับให้มีทักษะชีวิต
อ๋อครับ อืม
นำไปใช้ที่บ้านแล้วก็นำมาสู่ที่โรงเรียนได้นะครับ
อ๋อครับก็คือไม่ได้สอนแค่ทักษะทางด้านวิชาการรวมถึงทักษะการใช้ชีวิตด้วย
ครับครับ ครับผมครับ
อืมแล้วเรามีการเปิดเวทีให้เด็กๆเนี่ยได้แสดงความรู้ความสามารถยังไงบ้างครับ
ประมาณ ของเรานี้นะครับอนุบาลขอนแก่นนั้นเนี่ยผมส่งเสริมให้เด็กๆใช้ความรู้ ความสามารถ
ครับผม
ได้อย่างหลากหลายตาม
อา
ความถนัดและความสนใจ
ครับผม
ประการแรกคือด้านกีฬา
ครับ
ก่อนด้านกีฬานี้เนี่ยจะมีเด็กหลายคนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาเป็นตัวแทนไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครับ
ที่จังหวัดนครพนม
โอ้ครับ
อันนี้เขาก็มีความสามารถในด้านของทักษะการกีฬา
อา
ผมก็ส่งเสริมให้ฝึกให้ซ้อม
อืม ครับ
สนับสนุนนะครับ
ครับผม
อันที่สองนะครับในเรื่องของ วิชาการ
ครับ
นะครับบางคนเขาไม่ถนัดทางเรื่องกีฬาก็
อา
ส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการ
อาครับ
โดยมีการอย่างเช่นไปแข่งขันศิลปกรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่ผ่านมา
อืมครับ
โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นก็เป็นตัวแทน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเขตหนึ่งนี่
ครับ
40 รายการ
โอ้40 รายการ
ถือว่ามากที่สุด
อ๋อ
ของโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดก็ว่าได้
โอ้ครับ
เราก็ได้คว้าเหรียญทองมา30เหรียญทอง
โอ้
แล้วก็ส่วนมากก็ติด1 ใน 10 นะครับแล้วก็มีชนะเลิศ
ครับ
อันดับหนึ่งนี่2รายการด้วยกัน นะครับอันนี้ก็คือผลสำเร็จของลูกๆที่
อ๋อครับ โอ้
ได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถและความถนัด
อืม ครับ
นะครับในเชิงทักษะของแต่ละคน
ครับผม
นะครับที่เขาได้แสดงออกเป็นเวทีของเขา
อา ครับ
แล้วก็นอกจากเวทีในส่วนนี้แล้วเนี่ยนะครับ เวทีในเรื่องของประชาธิปไตยต่างๆเราก็ให้เด็กได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นมีโอกาสได้นำเสนอ
อา อืม ครับ อ๋อครับ
มีโอกาสได้พูดหน้าเสาธงนะครับมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืมครับ ครับผม
ระหว่างครูกับนักเรียน
อา
ระหว่างนักเรียนกับผู้ปกครองระหว่างนักเรียนกับผู้บริหารประมาณนี้ครับ
อาครับผม ก็เหมือนกับว่าเราแนะนำให้เด็กๆหรือว่าส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยกล้าที่จะแสดงออกด้วย
ครับผมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
อืมครับผมสุดท้ายนี้อยากให้ท่านผอเนี่ยฝากถึงเป้าหมายในอนาคตครับ
อนาคตของโรงเรียนของเรานะครับอนุบาลขอนแก่นนะครับ เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดเป็นสิ่งที่คาดหวังของผู้ปกครอง เป้าหมายของผมนี่คือสื่อสารสองภาษา
อา
ล้ำหน้าทางความคิด
ครับ
ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์
อา
ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม
ครับผม ครับ
คุณธรรมนำความรู้ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะครับก็เพิ่งไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนะครับแล้วก็สามารถคว้า2เหรียญทองมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดตรงนี้กันครับ สวัสดีครับคุณครูมิมี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากสอบถามครับว่างานการแข่งขันศิลปหัตถกรรมเนี่ยคือการแข่งขันอะไรครับ
งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมเป็นการแข่งขันร่วมกันเป็นเจ้าภาพของกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่
อืมครับผม
เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเพื่อสนับสนุนกิจกรรมในด้านการเรียนการสอนของผู้เรียนและก็นักเรียนในสังกัดสำนักงานกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
อืม อืม อืมครับผม
โดยนโยบายปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 6 ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
อ๋อก็คือมีมานานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
มีมานานแล้วค่ะ
อืมแล้วโรงเรียนเราเนี่ยมีการส่งเข้าแข่งขันกี่รายการครับ
โรงเรียนเราส่งเข้าแข่งขันทั้งหมดโรงเรียนเราเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งทั้งหมด 40 รายการค่ะ
40 รายการครับผมอืม
แต่กิจกรรมทั้งหมดมี 139 รายการค่ะ
อ๋อครับเราก็สามารถคว้า2เหรียญทองมาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
รายการที่เราสามารถชนะเลิศมาได้เนี่ยเป็นรายการการแข่งขันประเภทอะไรครับ
เป็นการแข่งขัน แต่งนิทาน
อืม
จากภาษาอังกฤษนะคะ
ครับผม
โดยเด็กหญิงพิชาพรวิรุณวรวุฒินะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9 โครงการ English Program ค่ะชนะเลิศรางวัลเหรียญทองอันดับ1กิจกรรมการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะในระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ค่ะอีกกิจกรรมหนึ่งก็เป็นการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทชายเดี่ยว
โอ้ครับผม อืมครับผม
ระดับป .1 ถึงป .6 คือเด็กชายภูมิพัฒน์ไพบูลย์กฤษธนาค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
อืม อืม
4/9 โครงการ English Program
อืม ครับ
เช่นกันค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วพูดถึงการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมเนี่ยเรา ต้องมีการแข่งขันในระดับจังหวัดก่อนหรือเปล่าครับถึงไประดับประเทศแล้วก็ระดับชาติได้
ใช่ค่ะเราแบ่งการแข่งขันออกเป็น3ระดับค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะเป็นระดับเขตพื้นที่การศึกษา
อา ครับผม
นะคะแล้วก็ระดับจังหวัดและระดับชาติค่ะของเราคือระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมก็คือสามารถคว้ารางวัลแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
2รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
โอเคครับในวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานรายการคิดดีต้องขอบคุณคุณครูมิมี่มากนะครับที่มาเล่าเรื่องราวให้พวกเรานั้นฟังกันครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆคนเก่งกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ไพบูลย์กิจธนา ชื่อเล่นชื่อไดมอนด์ครับ อยู่ชั้นป .4/9 English Program โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับ ผมภูมิใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลนี้ เพราะเป็นรางวัลที่พิสูจน์ความสามารถของตัวผมเอง และสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนด้วยครับ ครอบครัวของผมสนับสนุนดีมากๆครับ
อืม
สนับสนุนทุกๆด้านเลย เพื่อให้การร้องเพลงของผมออกมาดีครับ คุณพ่อคอยฝึกซ้อมให้ผม
อืม
เสียงดี พาไปออกกำลังกายให้ปอดขยาย จะได้ร้องเพลงได้ดียิ่งขึ้น และคุณแม่คอยให้กำลังใจ คอยทำกับข้าวอร่อยๆให้กินเวลาผม ซ้อมเหนื่อยๆครับ พ่อแม่คือกำลังใจที่ดีที่สุดของผมเลยครับ ขอ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการประจวบศิริภักดิ์และรองผู้อำนวยการทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมเต็มที่ ขอบคุณคุณครูสุธาสินีเสริมนรา หรือ Teacher มิมี่ครับ ที่มองเห็นศักยภาพความสามารถของผม คอยฝึกซ้อมให้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการร้อง หรือการแสดงบนเวที จนทำให้โชว์ของผมออกมาได้ perfect ครับ และขาดที่ไม่ได้คือ ก็ต้องขอบคุณโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น โดยเฉพาะโครงการ English Program นะครับ ที่คอยดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างใกล้ชิด สอนการใช้ภาษา การออกสำเนียงภาษาอังกฤษ จนทำให้ผมร้องเพลงออกมาดี และได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชาพร วิรุณวรวุฒิค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอรีน หนูอายุ 11 ปีค่ะ รางวัลที่หนูได้รับคือ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง Pictorial Writing จากงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ค่ะ หนูภูมิใจมากที่หนูได้รับรางวัลมาค่ะ หนูมีความสุขมากๆค่ะ ผู้ปกครองสนับสนุนหนูทุกเรื่องเลยค่ะ ทุกเรื่องที่หนูอยากทำ เช่นทั้งกีฬาและการเรียนค่ะ อยากจะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการทุกๆท่านด้วยค่ะ แล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่เห็นถึงความสามารถหนูถึงได้เลือกหนูไปแข่งค่ะ
Hello, ladies and gentlemen. May I introduce myself? My name is Atishart Stewart. My nickname is Onsen. I am a student in Montessori Chinese class, Kindergarten 3 at Anuban Khon Kaen School. My director's name is Mr. Batuap Silipak. My teacher's name is Mrs. Basilat Tamasili. Today, I am very happy and so proud that you come visit us. I would like to say thank you.
ในเรื่องของการสอบโอเน็ตนั้นอนุบาลขอนแก่นนะครับในปีที่ผ่านมานั้นมีคะแนนเต็ม122 คน โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ และก็วิชาภาษาอังกฤษ และในจำนวน 22 คนนี้เนี่ยมีได้คะแนนเต็ม102 วิชาอยู่ 2 คนแต่ที่ยังไม่เคยได้เลยก็คือวิชาภาษาไทยและก็วิทยาศาสตร์นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ท้าทายที่ทางอนุบาลขอนแก่นนะครับได้วางแผนแล้วก็คิดในปีต่อไปว่าในเรื่องของวิชาที่ยังไม่เคยได้เต็มร้อยนะครับทำยังไงถึงจะได้นะครับก็มีการวางแผนกันว่าต้องระบุนะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้ลูกๆนักเรียนได้เลือกว่าตัวเองถนัดวิชาอะไร เพื่อที่จะได้ไปสอนเสริม สอนเติม สอนเต็มนะครับแล้วก็ติวเข้มในรายวิชานั้น เป็นเฉพาะรายวิชาต่อไปนะครับแต่ในปีนี้นะครับเราก็ได้สอนควบให้ลูกทุกรายวิชา เพื่อที่จะได้ผลคะแนนโอเน็ตได้สูงขึ้น แล้วก็เป้าหมายปีนี้ปีกายที่22 คน แต่ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นตั้งเป้าไว้ 50 คน โดยเฉพาะห้องเรียนไทยคลาสหรือห้องเรียนปกติ ที่เรามีจำนวนนักเรียนอยู่ในห้องเรียนถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ เหมือนกันกับห้องเรียนพิเศษ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ส่งเสริมนะครับก็สนับสนุนแล้วก็ให้มีการ ติวเข้มโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ มีการเข้าค่าย โอเน็ตนะครับเข้าค่ายติวพิชิตโอเน็ตนะครับ ทางโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นก็จัดมา 3-4 วันนะครับจัดให้เฉพาะป.6 ของเราได้เชิญวิทยากรได้เชิญคุณครูที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนในเรื่องการ ให้ความรู้กับลูกๆนะครับเพื่อนำไปสู่การสอบนะครับเด็กก็สามารถ สอบได้ ในหลายโรงเรียนด้วยกันนะครับที่ผ่านมาและโรงเรียนที่กำลังจะสอบนี้ก็ ลูกอนุบาลขอนแก่นก็ได้ไปสมัครนะครับสอบ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้ไปสอบขอนแก่น Math Top 10 ก็มี3 คน 4 คนนะครับที่ติด Math Top 10 ของขอนแก่นวิทยายนนะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นความสำเร็จนะครับนอกจากที่ไปสอบเรียนต่อได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็น ความสุขนะครับให้กับผู้ปกครองความภาคภูมิใจผู้ปกครองได้ชื่นชมแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้ปกครองที่จะนำลูกหลานมาสู่อนุบาลขอนแก่นนะครับต่อไป
ท่านผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของรายการคิดดีในวันนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นแห่งนี้เนี่ยมีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของคิดดีในวันนี้ครับในวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานรายการต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ